เอาบรรยากาศนาหว่านตมมาฝากพี่น้องเนาะ มื้อนั้นมีรถไถนามาหว่านเนาะนะคะ นาตมในที่นี้หมายถึงข้าวที่หว่านในลักษณะของน้ำหลายนะคะ กะบ่เป่ง รอเลยนะคะ หว่านลงไปเลยนะคะ ในการไถเนาะ มีไฮ่หนึ่งพี่น้องนะคะ เม็ดข้าวหว่านลงไปแล้ว กำลังเกิดเนาะพี่น้องนะคะ ท่อนิ้วโป้งมือเฮานะคะ กำลังจะเกิดท่อนิ้วโป้งนิ้วชี้เฮา สองข้อสามข้อเนาะนะคะ นี่ก็คือค่ำแล้วเนาะ แต่ว่าบรรยากาศสวยนะคะ ก็เลยเก็บคลิปมาฝากพี่น้องเนาะนะคะ นี่ยุงก็กัดแขนแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะนะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเนาะนะคะ นี่ก็เป็นชาวบ้านนั่นแหละ เพิ่นขับรถเข้าไปเนาะ อยู่คุ้มเดียวกันละนะคะ บ้านลูกชายยายหอมมานั่งเล่นบ้านลูกเนาะนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเขามี Wi-Fi นะคะ จะได้ใช้งานโทรศัพท์ได้เยอะหน่อยเนาะนะคะ หลายตัวหน่อยเนาะนะคะ เขาติด Wi-Fi แล้วเนาะ นี่ก็เป็นการดังไฟ ดังไฟให้ควายเนาะนะคะ เพราะว่ายุงนะคะ ยามมื้อแลงเนาะ สิมียุงหลายเด้พี่น้องนะคะ ไล่ยุงก็ดีคือกันละ ทางบ้านเฮายุงก็สิได้หนีเนาะ <laughs> ก็บ่ถือว่าติดกันเนาะ ก็พอบ่ได้รับควันคักดอก ก็หมายความว่ามันขึ้นไปเทิงอากาศเนาะ นี่ขึ้นไปเทิงต้นไม้นั่นล่ะพี่น้องเนาะ สูงๆขึ้นไป มันลอยขึ้นไปข้างบนเนาะนะคะ มันก็บ่อยู่ต่ำดอก บ่เป็นหยังเนาะนะคะ ไล่ให้งัวให้ควายเพิ่นก็จะมีผ้าสแลนไล่ยุงเนาะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวพอเพิ่นดังไฟเสร็จยามคืนเพิ่นจะเอาผ้าลงคลุม บ่ให้ยุงเข้าเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ คล้ายๆฝนจะตก แต่ก็ยังไม่ตกเนาะ รอฝนมานี่ประมาณ 9 วัน 10 วันแล้วที่ร้อนๆมานะ เอากบเอาเขียดมาฝากพี่น้อง เสียงกบเขียดฮ้อง ตักแอตักแออยู่พี่น้องเบิ่ง อันนี้นี่ดอกขี้เหล็กเด้นี่พี่น้องนี่ ดอกขี้เหล็กนี่ ดอกผักขี้เหล็กนี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าผักขี้เหล็ก สวยงามมากเนาะ นี่ดอกผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องนี่ สวยเนาะนะคะ ใส่แกง ใส่ดอกของเขา แกงได้เลยเด้พี่น้องนี่ อะ ตักแอ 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 จังซี้ล่ะพี่น้อง เอาจัก 5 นาทีก่อนเนาะ นั่น ดอกขี้เหล็กสวยๆเนาะ นี่เป็นการหว่านข้าวนาตมนะคะ เนี่ย ที่เหลือๆก็คือรอดแล้วเนาะ แต่ว่าที่เป็นข้างบนนี่คือนาตมนะคะ หว่านนาตม พอรอให้ข้าวให้น้ำมันบกจักหน่อยนะคะ ข้างล่างน้ำมันไหล ใหญ่แล้ว อันนี้ก็คือรอ คือหว่านสองรุ่นนะคะ รุ่นนั้นก็คือใหญ่จักหน่อย ก็จะมาหว่านรุ่นนี้ต่อนะคะ เพื่อถ้ารุ่นนี้ไม่เกิดก็จะใช้รุ่นนั้นน่ะมาเสริมนะคะ เขาเรียกว่ามาสามเนาะนะคะ มาปั้นเสริมเติมแต่งให้มันสวยนะคะ มาสามซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอ ที่มันบ่สวยบ่งามนะคะ นี่ก็เป็นวิว คลิปวิวเนาะ แล้วก็เสียงนกเสียงกา ยามมื้อแลงเนาะนะคะ นั่น จิ้งหรีด จิ้งหรีดนกกากำลังฮ้อง นั่นพี่น้องเบิ่ง เอามาฝากพี่น้อง จัก 4 นาทีเนาะนะคะ เหลืออีกสัก 1 นาทีนะคะ ก็จะครบแล้วนะคะ 4 นาทีก็พอนะคะ เข้าสู่นาทีที่ 5 นี่แหละ ประมาณนั้นก็จะลงเนาะนะคะ อีกสัก 1 นาทีนิดๆ นะคะ ดอกผักขี้เหล็กพี่น้อง นี่ ต้นขี้เหล็กเด้นี่ นี่ ยามนั้นก็เอาใบเขาไปแกง มีฮอดต้นผักขาอยู่คูสา <laughs> คูสา นี่ก็คือคนอีสานต้องใช้คำว่าคูสา แต่ก็คือฉากงัวควายเนาะนะคะ ต้องเอาภาพสลับแหน่เด้อพี่น้อง ไม่งั้นมันจะซ้ำกันนะคะ นี่มืดมาเลยเนาะ แต่ไม่รู้จะตกไหมนะคะ สมัยก่อนนี่บ่ได้เจริญเด้พี่น้อง บ่มีคอนกรีตเข้ามาแนวนี้เด้อ ทุ่งนาเนาะ นายายหอมซุมื้อนี้มีฮอดรีสอร์ทข้างกันนั่น 10 หลังพี่น้องนะคะ พาพี่น้องย่างเบิ่งนาตมที่เพิ่นหว่านมื้อนั้นเนาะนะคะ ที่มาถ่ายคลิปไลฟ์สดเมื่อประมาณ 5-6 มื้อที่แล้วนะคะ นี่แหละนะคะ นาตมนะคะ หว่านคลุกน้ำไปเลย <laughs> ข้าวกำลังแซงขึ้นมาแล้วพี่น้อง ข้าวกำลังสิเริ่มแซมขึ้นมาแล้วเนาะนะคะ เพิ่นหมักตมเลยเนาะ นี่ก็คือข้าวกำลังเกิดเนาะพี่น้อง นี่ เสี่ยงอยู่เด้เนาะ การทำนา อาชีพชาวไร่ชาวนา พี่น้องเบิ่งบ้าน เบิ่งบ้านอยู่ทุ่งนา <laughs> เบิ่งบ้านทุ่งนา นี่ควายดอนเพิ่นนี่ สีชมพูเพิ่นนี่ สี่ตัว โอ้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ ณ ปัจจุบันนี่มันก็บ่ราคาหลายเนาะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้ตกตัวละประมาณ 500,000 800,000 เนาะนะคะ เขาให้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วแหละพี่น้อง มีแค่หลักหมื่นเนาะนะคะ แตกต่างกัน รอ <laughs> เลี้ยงรอ เลี้ยงรอให้ราคาเขาขึ้นเนาะ นี่ก็คือบ้านทุ่งนาเนาะนะคะ ที่เขาปลูกอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ เรียกว่าท้ายหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือคำว่าท้ายหมู่บ้านก็คือจะห่างไกลจากบ้านผู้คนออกมาสักหน่อยนะคะ จะเข้าไปข้างในเนาะ ขยับเข้าไปประมาณ ข้างในนี่ก็ประมาณเจ็ดแปดหลังนะคะ รวมมันสองสามหลังนี่ก็จะประมาณ 10 หลังเนาะนะคะ เขาก็มีสายไฟให้ทั่วถึงแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ความเจริญเข้ามาหลายนะคะ น้องข้าวหอมลาวไปตลาด ยายก็นั่งรอลาวอยู่บ้านนี่แหละเนาะนะคะ เขาอาจจะไปซื้อกับข้าวมากินเนาะ เขาก็อาจจะเลี้ยงเราที่บ้านนี่แหละนะคะ เพราะว่าเขาหมาน เขาโชคเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ขอโชคดีเนาะ แต่เราไม่ได้ซื้ออะไรหรอกเนาะ นั่นไง รถมาแล้วพอดี กำลังวิ่งเข้ามาแล้วเนาะ เนี่ย เขากำลังมาแล้วเนาะ ข้าวหอมเนี่ย เขามากับน้าเขา กำลังเลี้ยวเข้ามาแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วแหละ เขาเข้ามาแล้วเนาะนะคะ พอดีกับการถ่ายคลิปเนาะนะคะ ค่ำมาแลงมาดังไฟให้งัวให้ควายพี่น้อง ยุงมันหลาย เอาจัดเนาะพี่น้อง จัด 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 ยุงหลายเนาะ จัดการเลยเนาะนะคะ ยุงหลายหลาย เอาทางนั้นกระดัง ทางนี้กระดัง เอา เอาให้ตายไปข้างหนึ่งโลดยุงเนาะ <laughs> เอาเฮ็ดไป เฮ็ดไปเนาะนะคะ ชาวบ้านชาวช่องเนาะ เพิ่นไล่ยุงนะคะ เพิ่นไล่ยุงเนาะนะคะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ